ฟ้า <laughs>
Bye.
เฮีย ครับ
Okay.
<laughs> ไปเล่นน้ำแข็งแล้ว มา
<laughs> Wow. ใช่
สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยเห็นกุ้งได้ทำคลิปนะคะ เพราะว่ากุ้งจะยุ่งกับการมานั่งเฝ้าน้องเจสสิก้าเนาะ กลับไปก็ต้องไปทำงานบ้านนู่นนี่นั่นไปดูแลดูแลน้องต่อนะคะ เพราะว่า พ่อของน้องเจสสิก้าทำงานเป็นกะนะคะ อืม แล้วเขาจะไม่ค่อยมีเวลาช่วยดูแลน้องสักเท่าไหร่นะคะ คือมาเฝ้าน้องเป็นเดือนแล้วนะ อืม นี่ ทุกวันก็จะนั่งแงวอยู่คนเดียวแบบนี้แหละค่ะ นี่ก็จะเป็นสนามเด็กเล่นของเด็กๆเขานะคะ เห็นไหม อากาศจะอึมครึมค่ะ ช่วงนี้จะไม่ จะไม่ค่อยอมีแดดนะคะ หิมะก็เริ่มตกแล้ว ตกได้สองสามวันแล้วนะ หนาวมาก ตกกลางคืนก็จะประมาณ ติดลบสองนะคะ ช่วงนี้เนาะ อันนี้คืออากาศช่วงนี้นะคะ ตอนกลางวันก็จะประมาณหนึ่งสององศาเนาะ น้องเจสสิก้าอายุสามขวบครึ่งแล้วนะคะ ที่ศูนย์เด็กเล็กของที่นี่นะคะ ถ้าเกิดว่า ตัวเล็กยังต้องการแม่อยู่นะ คือ จะเป็นพ่อก็ได้ค่ะ จะเป็นแม่หรือเป็นพ่อก็ได้ ก็ต้องมาเฝ้านะคะ อย่างน้อยๆก็ต้องเป็นคนหนึ่งในครอบครัวที่ต้องมาเฝ้าเด็กนะคะ ก็คือตรงนี้จะเป็นห้องสำหรับ นั่ง รอของผู้ปกครองนะคะ นี่กุ้งก็มาตั้งแต่เช้านะ ประมาณเกือบเกือบเก้าโมงเนาะ จริงๆเวลาเข้า เรียนเข้าศูนย์เด็กเล็กของตัวเล็กก็ประมาณแปดโมงครึ่ง ถึงบ่ายบ่ายโมงครึ่งนะคะ แต่ว่าด้วยความที่น้องยังใหม่อยู่เนาะ เขาจะให้น้องมา ประมาณเก้าโมงจนถึงเที่ยงนะคะ แล้วก็กลับไป ถ้าเกิดว่าสักวันหนึ่งน้อง เหมือน ชินกับเพื่อนๆแล้ว น้องถึงจะได้อยู่ ตามเวลาปกตินะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็เนาะ ก็อาจจะมาสายนิดนึง แล้วก็กลับเร็วนิดนึงนะคะ กุ้งก็ต้องเฝ้าน้องจนกว่าน้องจะไม่ต้องการแม่แล้ว คือไม่ต้องการก็คือ ไม่มาหาแม่ในห้อง นั่งรอของผู้ปกครองแล้ว วันนี้น้องก็ยังมาช่วงเช้านะคะ ช่วงแรกๆน้องมาแต่ช่วงสายๆไม่มาแล้วนะอ้อแปลก สงสัยจะได้กลับบ้านแล้วนะ <laughs> ก็คือ มาส่งแล้วก็อาจจะกลับไปสองชั่วโมงแล้วก็กลับมานั่งเฝ้ารอจนกว่าน้องจะเลิกนะคะ แล้วก็กลับไปพร้อมน้อง คือช่วงนี้กุ้งก็ต้องนั่งเฝ้าน้องจนกว่า น้องจะเลิกนะคะ ก็คือถึงเที่ยงเลยเนาะ ก็ทุกเช้าก็ต้องตื่นมาทำอาหารเช้าให้น้องเนาะ บางวันขี้เกียจหน่อยก็ ซื้อครัวซอง ห่อให้น้อง แล้วก็มีโยเกิร์ตสำหรับเด็ก แล้วก็มี กล้วยนะน้องชอบกิน คือผลไม้อะไรที่น้องชอบกิน ก็จะหาห่อให้น้องนะคะ ก็มีขนมปัง มีกล้วย มีน้ำเนาะ มีโยเกิร์ต ก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ก็เราก็ต้องสลับกันไป บางทีกุ้งก็ทำ เมนูอื่นอะไรที่ เป็นเมนูง่ายๆนะ ให้น้องเนาะ เพื่อที่จะ ให้น้องเอ่อมากินที่โรงเรียนกับพร้อมเพื่อนๆ คนอื่นๆ เด็กคนอื่นๆก็มากินอาหารเช้าที่นี่นะ ประมาณเก้าโมงเช้าเนาะ คือเป็นเวลาที่เด็กๆทานอาหารเช้าร่วมกันนะคะ แต่บางเด็กบางคนก็ กินจากที่บ้านมาแล้ว เขาก็ มาเล่นอย่างเดียวเลย ตั้งหน้าตั้งตามาเล่นอย่างเดียว เนาะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เห็นแม่ๆบางคนนะ เที่ยวที่กุ้ง มาเฝ้าก็จะมีบางวันเท่านั้นเนาะ ที่จะมี แม่คนอื่นๆมานั่งร่วมในห้องด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นที่ประจำของกุ้งที่นั่งตรงติดหน้าต่างตรงนี้เนาะ ก็ได้สอบถามเขาเนาะ เขามาเฝ้าลูกสามเดือนแล้วนะ เขา เพิ่งจะได้มานั่งในห้องนี้ร่วมกันกับกุ้ง เขาบอกว่า คือทุกๆวันเขาต้องไปนั่งในห้อง เดียวกับลูกของเขานะ ลูกของเขาก็อายุเท่ากับเจสสิก้านะ อืม ก็อาจจะเกินเกินสาม สามขวบครึ่งแบบเกินออกมาหน่อยนึงก็สามขวบเจ็ดเดือนอะไรอย่างนี้เนาะ เออ นั่นแหละก็ คือ เขาก็ยังต้องมานั่งเฝ้าอยู่นะ บางทีก็สลับกันกับแม่ของเขานะ เนาะ ก็ ก็คือยายของเด็กนั่นเองนะ แต่กุ้งก็ไม่มีคนมา เปลี่ยนเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไร <laughs> สู้ <laughs> เพื่อลูกเนาะ โอเค ก็ต้องเฝ้ากันวนไปจนกว่าน้องจะชินกับเพื่อนๆนะคะ เนาะ ตอนนี้น้องก็ยังไม่ชินเนาะ อื แต่ก็เด็กๆในห้องของน้องก็น่ารักค่ะ ก็ดูแลน้องดีเด็กโตอะไรอย่างนี้ ที่นี่ที่ศูนย์เด็กเล็กที่นี่นะคะ ก็จะมีเด็กตั้งแต่สามขวบจนถึงเด็กหกขวบนะคะ พอผ่าน ไปหกขวบแล้วก็จะเข้าเด็กปหนึ่งนะคะ ก็ก็ต้องย้ายไปอีกที่หนึ่งเนาะ เขาจะไม่ไม่รวมกันเหมือนบ้านเรานะคะ บ้านเรานี่อนุบาลจนจนถึงมสามเลยเนาะ ที่โรงเรียนที่กุ้งเคยเรียนนะคะ ที่ต่างจังหวัดเนาะ แต่ที่นี่ไม่ใช่นะคะ เขาจะแยกโรงเรียนอนุบาลก็ต่างหาก มัธยมก็ต่างหาก ประถมก็ต่างหากอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มหาลัยก็ต่างหากอะไรประมาณนี้นะ เท่าที่เคยได้ยิน แม่ๆคนอื่นที่มาเล่ามาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังเนาะ ที่โรงเรียนก็จะมีกิจกรรมเยอะค่ะ กิจกรรมนั่นกิจกรรมนี่นี่ล่าสุดเดี๋ยวก็ รู้สึกว่า วันวันที่หกเดือนหน้าหรือเปล่าประมาณเนี้ย ก็จะมี กิจกรรม ทำ อบขนมปังให้กับ เด็กๆทานนะคะ เออกุ้งไม่แน่ใจว่าเด็กๆเขาจะไปนั่งดูหรือว่าไปร่วมด้วยหรือเปล่า หรือจะมีคนมา ทำให้ เสร็จแล้ว แล้วก็เอามาแจกเด็กๆอีกทีหรือเปล่า อันนี้กุ้งก็ไม่แน่ใจนะ ก็คือเขา จะมาเก็บเงินกับเด็กๆคนละ คือหัวละนะคะ หนึ่งยูโรนะ กุ้งก็จ่ายไปเนาะ แล้วก็ เห็นเขาบอกว่าจะมีกิจกรรมแบบว่า เลือกเด็กสิบคนนะคะ กุ้งไม่แน่ใจว่าต่อเดือนหรือเปล่า แฟนแฟนอ่านแล้วก็แปลให้ฟังอยู่ แต่ว่า กุ้งลืมนะคะ เนาะ ก็คือสิบคนต่อหนึ่งห้องนะคะ ที่นี่มีประมาณหกห้องนะ อืม ก็จะพาเด็กๆเนี่ย สิบคนต่อหนึ่งห้อง ไป บ้านพักคนชรานะคะ ให้เด็กๆอ่ะไปพูดไปคุยกับ คนแก่นะคะ เพราะว่าคนแก่ที่นั่นเขาจะเหงาเนาะ เออ กิจกรรมตรงนี้น่าสนใจ น่าจะมีที่เมืองไทยเนาะ เออ ก็คือคนแก่เขาก็จะ พูดคุยกับเด็กๆ แล้วก็เล่าประวัติ ความเป็นมาอะไรต่างๆให้กับเด็กๆฟังอะไรเงี้ย อืม อันนี้ น่าสนุกมาก กุ้งไม่แน่ใจว่าผู้ปกครองสามารถไปด้วยได้หรือเปล่า หรือว่าไปแค่ ผู้ดูแล คือพี่เลี้ยงเด็กหรือเปล่าอะไรยังไง แต่น้องเจสสิก้าคงอีกนานนะคะ เพราะว่าตอนนี้น้องยังพูด ประโยคยาวๆยังไม่ได้ พูดได้แค่นิดหน่อยเนาะ แล้วน้องคือฟังออกค่ะ แต่ว่าน้อง ไม่ ยังพูดไม่เก่ง ฟังไม่เก่ง พูดไม่ชัดนะ จะเป็นประมาณนี้เนาะ เออ แต่ว่าที่เนี่ย มีเด็กบางคนที่พ่อแม่เขาไม่ใช่คนเยอรมันเลยโดยสิ้นเชิงนะ อาจจะเป็นพ่อแม่มาจาก ประเทศเพื่อนบ้านหรือเป็นประเทศตุรกีหรือเอ่ออาจจะโปแลนด์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้เนาะคือหลายๆเชื้อชาตินะคะมาอยู่ที่นี่เนาะ ลูกเขาก็จะพูดได้แต่ภาษาพ่อภาษาแม่คือไม่สามารถพูดภาษาเยอรมันได้ ฟังก็ไม่ค่อยออกนะครูบอกอะไรจะไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเงี้ยก็มีนะ น่าสงสารมากคือเด็กพวกนี้จะต้องการ พ่อกับแม่ต้องมาเฝ้านานหน่อยนะบางคนคือหกเดือนเลยเนาะอืม นั่นแหละก็หวังว่าน้องเจสสิก้าจะจะไม่ให้กุ้งเฝ้าถึงสามเดือนหกเดือนขนาดนั้นนะ หวังว่าจะแค่แบบอาจจะสองเดือนก็พอมั้งอะไรอย่างงี้ เนาะแม่จะได้กลับไปทำอะไรบ้างนะ อืมตื่นมานี่ก็ ต้องแหกขี้หูขี้ตามาทำอะไรให้ลูกไหนจะ มาเฝ้าอีก <laughs> นั่นแหละค่ะโอเคหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้เนาะก็แค่มา เล่ามาแชร์ประสบการณ์ในประเทศเยอรมันว่าแม่อย่างกุ้งเนี่ยที่มีลูกเล็กต้องทำอะไรบ้างแค่นั้นเองเนาะ ช่องกุ้งมันก็ไม่มีอะไรมากค่ะก็มาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองนี่แหละ เนาะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะหวังว่าทุกคนจะชอบจะ enjoy กับคลิปที่กุ้งทำไปเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
Mal Jacke, Jessica.
ค่ะ
Genau. Hol mal Bille.
呀！
Bille.
哈对对对，啊对对，破呀芭比。
That's puppy. That is that is Vater. That is Vater Karte.
Ja, Papi. Okay.
Ja.
Ja, Vater.
Wo ist Bille?
Kuya,
Bille.
kuya,
Ja.
大大的kuya Papi.
เก่งมากๆลูกฮะ Ja, das ist Karte. Hier.
Kaka.
Bille. อันไหนคือ Schuhtasche.
树他说，
Ja, two Schuhtasche.
猪的草草，猪的草草，
เก่งมากลูกเดี๋ยวนี้โอ้ย
猪
two Schuhtasche เก่งมาก
还的呀呀富有。
อืม เก่งมาก อันไหนคือ Flugzeug
ฟูจอย
Flugzeug
ฮะ That is a baby ฟูจอย
อืม Flugzeug
Do it that. It is a baby ฟูจอย
อ่าอันนี้ก็ Flugzeug ละลูกโอเค โอเค อันไหนคือ Polizei เจสสิก้าโพ Polizei
ชื่อชอ บ
ฮัลโหล Polizei
โอ้ยจอย
ยา Polizei อันไหนลูก
โอ้ยจอย
โอ้ยเก่งมาก ขอดูหน่อยเอา ไปแล้ว Polizei อันไหนคือ Nudeln Nudeln
啊对对对，啊对对对，对，
Nudeln Nudeln อันไหนคือ Nudeln ลูก
啊，Okay, uh,
อ่ะ
oh, sorry.
อันไหนคือ Nudeln หาสิ Nudeln คืออันไหน
Oh, sorry. 呃，都有，大都有。
เก่งมาก เก่งมากเลย
嗯。
Nudeln อันไหนคือ Kuchen
哭哟
Kuchen
Happy birthday to you.
เก่งมาก Kuchen
Happy
ไหนมาให้แม่ดูหน่อยสิ
birthday to
ขอดูหน่อย
you. Happy
เอาไม่ให้ดูด้วย
birthday, baby. Happy birthday, baby. Happy birthday,
พูดอะไรหืม
baby.
พูดอะไร
Hey, die. Papa, Papa.
โอเค Entschuldigung นี่หมา
Hey.